ณวันนี้ หมายจับไม่ออก จีนเทานี่ไทยเทาสู้ไม่ได้นะครับ
คุณชูวิทย์ครับอย่างฝ่ายนี้ทางคุณสันธนะเองก็จะมายื่นที่นี่เหมือนกันแล้วจะให้ตรวจสอบคุณชูวิทย์ด้วยครับ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีครับเพราะว่าการทำ ผมเปิดเผยหลายเรื่อง และในอดีตมาเนี่ยผมก็ถูกทำร้ายหลายเรื่อง แต่ไม่มีปัญหาครับ ผมของแข็ง
เราเราจะมีการโยงถึงเรื่องธุรกิจของคุณชูวิทย์ที่เคยเป็นเจ้าพ่ออ่างทองคำว่าขายที่ดินอาบนวดไปแล้วเสียภาษีไหมจำเรื่องนี้เคยมาตรวจสอบไหมครับ
เออผมทวนตรวจสอบมาตลอดแล้วครับ และผมก็ขายไปนานแล้ว ถ้าอยากจะหาเรื่องผมเพราะสิ่งที่ผมทำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายสันธนะเป็นใคร แต่ ถ้าคุณอยากทราบ วันพุธ เวลาแปดโมงครึ่ง เจอผมที่รัฐสภา ผมจะเปิดเผยอะไรบางอย่างเพื่อให้เห็นว่าบุคคลอย่างนายสันธนะ ซึ่งเป็นแค่จิโกปากซอยพยายามที่จะตีราคาขึ้นมา และจะไปตรวจสอบใครได้ ในเมื่อตัวเองถูกไล่ออกจากราชการ ผมสั้นๆง่ายๆครับเพราะผมไม่อยากจะเบี่ยงเบนประเด็น ไป ต่อรองหรือไป ชนกับนายสันธนะ นายสันธนะสำหรับผมเนี่ย เด็กวานซืน
ครับกรณีที่จะไปรัฐสภาเนี่ยจะเป็นการยื่นในส่วนในสภาจะมีนักการเมืองคนไหนไปเกี่ยวข้องไหมไปยื่นที่รัฐสภา
การที่ไปยื่นที่รัฐสภาผมยื่นให้กับคณะ กรรมาธิการ ปราบปรามการทุจริตและการฟอกเงิน ซึ่งมีท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นประธาน สิ่งที่ผมยื่น ก็เป็นหน้าที่ของท่าน คือผมเป็นคนธรรมดา วันนี้ผมมาที่นี่ ผมมายื่นเรื่องนายตู้ห่าว ต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่านายตู้ห่าวเนี่ยมีหลาน เขาเป็นน้า หลานถูกตำรวจ เอาตัวออกมาในขณะที่เป็นผู้ต้องหาที่ผับจิ้งหลิง แล้วก็บินออกต่างประเทศ ส่วนน้าก็คือนายตู้ห่าวดำดินหายไป จนวันนี้ยังไม่ปรากฏตัวและวันนี้ ก็ยังหาตัวไม่เจอและก็ยังไม่มีหมายจับอันนี้มันน่าสงสัย ถ้าสื่อมวลชนมองเห็นเรื่องนี้ ความพิกลพิการของมันก็คือ การชะลอเรื่องให้มันเงียบเงียบเงียบผมก็จำเป็นต้องมาที่กระทรวงยุติธรรมมาที่ ดี เอส ไอ จนกว่าเรื่องนี้จะปรากฏชัดเจน
เรื่องนายชูวิทย์เนี่ย ใครจะพูดถึงเขายังไงหรือเขาจะพูดถึงตัวตนของเขากับผมยังไง ผมเรียนได้เลย ผมมาเห็นเขามาเจอเขามาเนี่ย นับครั้งไม่ถ้วน แต่คนเราอ่ะมันบางทีมันมันก็เลอะเลือนได้นะอันนี้นะวันนี้เขาก็อาจจะอายุมากขึ้นก็อาจจะอ่อนกว่าผมแต่ สิ่งที่เขาพูดแต่ละเรื่องเนี่ยมัน คือคนเรามันถึงขั้นจำกันไม่ได้เลยไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเขาพูดได้ขนาดนี้ผมก็ต้องกี้ป้าก็ต้องยกเลิกกับเขาไปแล้วไม่ต้องคุยกันต่อแล้วขอให้คุณร่ำรวยจริงๆไม่มีปัญหา แต่ไม่ใช่เที่ยวออกมาพูดจากระทบกระทั่งคนนู้นคนนี้ประเทศนั้นประเทศนี้ชาตินั้นชาตินี้เพราะดีลมันไม่จบพอดีลมันไม่จบก็ไปโกรธเขาก็ไปอาละวาด มันเท่านั้นแหละได้ทราบกันด้วยสังคม นะนั้น พวกท่านก็ก็ดู ท่านฟัง ของเขามันตลกรายวัน เอาผมกลับมาเอาตัวละครเลย ตอนแรกมา เอาคุณเจ้าเว่ย ขอบคุณน้องๆนะที่ลงพื้นที่ไปแล้วไปเองก็ไปผมเนี่ยทราบแต่ผมไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวขืนผมติดต่อให้ไปณสถานที่นั้นก็กลายเป็นว่าผมไปจัดฉากให้ผมบอกพวกน้องใครที่ไปที่นั่น ทุกอย่างผมเชื่อว่ามันมันเป็นเรื่องของจริง พวกคุณก็ได้คำตอบกลับมาแล้วว่าคุณเจ้าเว่ยเขาเกี่ยวข้องอะไร กับไอ้ห้าคนที่ไอ้นายคนนี้มาวงวงวงโยงใยเขียนไปมา พอเป็นแบบนี้ จบวันนี้ไม่พูดถึงคุณเจ้าเว่ย วันนี้คุณมาคุณตู้เห่าละอ้าวคุณเปลี่ยนเป้าเล่น คุณเล่นของคุณไปเถอะแต่สิ่งที่คุณป้ายเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าเกลียดเพราะคุณเอาเรื่อง อาชญากรรมร้ายแรงคือยาเสพติดมาป้ายพวกเขากระทั่งผม นะคุณอย่าลืมเขาก็กำลังดำเนินการเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะ ดำเนินการกับคุณ แบบไหนยังไง ผมเรียนได้เลยเขาฟ้องแน่ สำหรับสื่อผมก็จะช่วยพูดทำความเข้าใจกับทั้งคุณเจ้าเหวยหรือ คุณตู้เห่า ว่าพวกคุณทำหน้าที่เรียกไปพันล้านเลย แล้วศาลท่านคงจะพิจารณาให้อะนะแต่ฟ้องไปแล้วผมว่ามีสิทธิ์ฟ้องกลับนะ ฟ้องกลับเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเรียกคุณเท่าไหร่ดีเพราะผมก็ดูแล้วคุณก็สายกู้เหมือนกันเนี่ย ไม่รู้จะมีมีให้ผมหรือเปล่านะไอ้ของผมคุณฟ้องมาเถอะเท่าไหร่นะ ถ้ามันผมผิดจริงแล้วศาลท่าน พิพากษามาอันนี้ผมก็ต้องน้อมรับเพราะผมก็เชื่อมั่นกระบวนการศาลยุติธรรมอยู่แล้ว เชื่อมั่นกระทรวงยุติธรรมที่นี่ด้วยเชื่อมั่นตัว ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ด้วยผมก็ไม่ได้ว่ามาผมก็พอ พอจะรู้จักกับท่านมาหลายสิบปีพอสมควรเหมือนกันผมก็ยังมั่นใจ ท่านก็เกิดวันเดียวกับผมอายุมากกว่าผมสี่ปีเกิดวันเดือนเดียวกัน ครับ